ในโอกาสนี้ค่ะเราถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะประกาศผลรางวัลแรกค่ะ
นั่นก็คือรางวัลภาพ
ภาพวาด
ถ่าย ครับพี่โอ๊ค
ภาพถ่ายก่อนนะคะ
ใช่แล้วครับ
เรา ค่ะขออภัยค่ะในโอกาสนี้เราขอมอบรางวัลภาพวาดกันก่อนค่ะ
ภาพถ่ายครับพี่โอ๊คเราจะมอบจากรางวัลภาพถ่ายนะครับซึ่งเรามีการเปิดโหวตทั้งหมด3เพจด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจของเด็กอวดเพจแลใต้แล้วก็เพจเวนเมืองใต้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งผลคะแนนเราก็จะนับจากยอดไลค์ยอดแชร์นะครับจากทั้ง 3เพจนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของเราทั้ง2 คนแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วถือว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะที่พวกเราดูผลคะแนนอยู่ตอนนี้คือสุดๆมากค่ะแล้วในการนี้ค่ะขอเรียนเชิญนายนิกแก้วขุนรามนายกเทศมนตรีตำบลท่าประจักษ์ ได้ให้เกียรติมามอบรางวัลแก่ผู้เข้าประกวดค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
และกิจกรรมการประกวดภาพถ่ายในปีนี้ค่ะในหัวข้อชีวิตความรักความสุข แล้วก็
ความฝันแรงบันดาลใจนะครับ
ความฝันแรงบันดาลใจแล้วก็บ้านฉัน ชะอวดนั่นเอง
ซึ่ง มีผู้ที่เข้าประกวดเนี่ย
เยอะมากๆเลย
จำนวนมากเลยนะครับเรียกได้ว่าแต่ละผลงานเนี่ยมียอดไลค์ยอดแชร์ที่ไม่แพ้กันเลยทีเดียวสูสีกันมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมการประกวดภาพถ่ายในหัวข้อชีวิตความรักความสุขความฝันบ้านฉันชะอวดคือ
ได้แก่
นายธนาทิพย์เดิมนุ่นค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะและโอกาสนี้ขอขอบคุณนายนิดแก้วขุนรามนายกเทศมนตรีตำบลท่าประจักษ์ที่ให้เกียรติมามอบเกียรติบัตรค่ะขอบคุณมากมากค่ะ และกิจกรรมการประกวดต่อไปค่ะเป็นกิจกรรมที่เราได้จัดเพื่อเด็กอาร์ตนั่นเองค่ะนั่นก็คือกิจกรรม
ภาพวาดใช่ไหมครับพี่โอ๊ค
ใช่แล้วค่ะกิจกรรมการประกวดภาพวาดโดยในปีนี้ค่ะเราได้จัดในหัวข้อชะอวดเป็นหัวข้อที่ถือได้ว่ากว้างมากๆเลยค่ะแล้วก็กรรมการทุกท่านค่ะตลอด3ท่านบอกเลยว่า คือตัดสินกันยากแค่แบบปลายคะแนนนั่นเองเสี้ยวคะแนน
ใช่เรียกได้ว่าทุกผลงานที่ส่งมาเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สื่อถึงความเป็นชะอวดของเราในทุกๆภาพเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วถึงเวลาแล้วค่ะเราขออนุญาตประกาศรางวัลแรกนั่นคือรางวัลชมเชยค่ะโดยขอเรียนเชิญนางสาวชิวาลัยขาวแก้วนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการหัวหน้ากลุ่มงานสนับสนุนวิชาการและบริการค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
คะ นักเรียนที่ได้รับรางวัลยังไม่มาเลยค่ะ โรงเรียนที่เราเดี๋ยว
โรงเรียนอะไร
ถือได้ว่าตอนนี้ค่ะเราเห็นคะแนนเรารู้สึกว่า
ยังไม่มีใครไปเลยค่ะ
อ๋อน้องประชาสัมพันธ์เพราะเมื่อกี้น้องก็บอกว่าเอาเฉพาะไอ้นั่น
นิดเดียวค่ะน้องมิลานค่ะแค่ปลายคะแนนนั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าผลงานทุกผลงานนะครับมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็แต่ละคนเนี่ยรังสรรค์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยครับพี่โอ๊ค
อย่างเดียวไงสองอย่างก็เลยไม่มา บอกเมื่อกี้พิธีกรอ่ะเขาบอกว่าเอาเฉพาะภาพวาดกับ
ใช่แล้ว ค่ะ
cover dance แล้วก็ระบายสี
และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปดูว่ารางวัลชมเชยเนี่ย
เขาไม่ได้บอกว่าคลิปวิดีโอด้วย ก็เลยไม่มา
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูขอให้ตรงนี้
เป็นใครกันครับพี่โอ๊ค
ใช่แล้วค่ะ
เสร็จก่อนแล้วก็จะมูฟไปคลิปวิดีโอนะคะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชย
ได้ไม่ก็เดี๋ยวพอเสร็จก็ผู้เข้าเรื่องคลิปแล้วก็รางวัลต่อเลยให้นายอำเภอขึ้นสุดท้ายเลยก็ได้
ในกิจกรรมการประกวดภาพวาดหัวข้อชะอวดคือ
คือ
นางสาวกัญญารัตน์เงื่อนไทยสงค่ะขอ
เพราะว่าของพี่รับนายอำเภอใช่ไหม
ขอเสียงปรบมือคร
เสียงปรบมือค่ะ
คือหัลังจากภาพวาดเนี่ยค่ะจะเป็น
บ
cover dance
คลิปแล้วก็ทีม cover dance
และนาย
อ๋อเอา cover dance ขึ้นมาก่อน
แต่ถ้าสมมติว่า
วีรพัฒน์หนูคงขอเสียงปรบมือค่ะ
ได้ค่ะ แล้วครูช่วยโทรตามทุกทีมให้หน่อยได้ไหมคะ
เอาดิพี่
พี่คะโตชวนไป
ถ่ายรูปก็ได้อยาก บอกพิธีกรเรียกเลยไม่เป็นไร
ขอตัวแทนเด็กอวดหนึ่งคนนะครับในการรับรางวัล
ถ่ายเลยพี่ ไปดิไปเร็วๆ ให้โตไม่ขึ้นละ ถ้าฟังค่ะ น้อง เดี๋ยวไม่ต้องประกวดไม่ต้องประกาศแลใต้แล้วนะไปประกาศ cover dance เลยแล้วก็ในระหว่างประชาสัมพันธ์เรียกทีมที่ได้รับรางวัลการประกวด
เข้าร่วมนะครับรางวัล
ประชาสัมพันธ์
เดี๋ยวพี่เดินบอก
คนที่ เดี๋ยวพี่ฟุกเดี๋ยวพี่ฟุกไปบอก
ค่ะ
ไป
และในโอกาสนี้ค่ะขอขอบคุณนางสาวศิวาลัยขาวแก้วนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการหัวหน้ากลุ่มงานสนับสนุนวิชาการและบริการค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
และก่อนที่เราจะไปรู้นะครับว่ารางวัลรองชนะเลิศจะเป็นใครนะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับโรงเรียนใดนะครับที่ส่งผลงานของเพจแลใต้นะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะที่ร่วมการแข่งขันคลิปวิดีโอนั่นเอง
เข้าร่วมนะครับให้ไปรายงานตัวที่จุดลงทะเบียนที่ด้านซ้ายมือของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วเราเดินทางมาสู่
เข้า
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นั่นเองค่ะน้องมิลาน
ใช่ครับพี่โอ๊ค
และในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญนายสุรินทร์อาคมหัวหน้าบ้านพักเด็กและเยาวชนหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมาให้เกียรติมอบเกียรติบัตรกับผู้เข้าร่วมการแข่งขันค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2กิจกรรมการประกวดภาพวาดหัวข้อชะอวดคือ นายชัยชาญชูถนอมขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เรียกได้ว่าภาพเนี่ยสวยมากเลยพี่โอก็มีตัวอย่างภาพมาให้ดูด้วย
สวยงามมากๆเลยค่ะสื่อได้ถึงความเป็นชะอวดมากๆเลยค่ะ
สื่อถึงชะอวดได้เป็นอย่างดีนะครับในทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็นกุ้งกล้ามกราม
ใช่แล้วค่ะน้องมิลานค่ะ
ใช่แอบเห็นได้จากภาพถ่ายที่ส่งเข้าประกวดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และในโอกาสนี้ค่ะขอขอบพระคุณนายสุรินทร์อาคมหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะขอขอบพระคุณค่ะ และเราเดินทางมาถึงรางวัลที่2แล้วรองชนะเลิศ อันดับหนึ่ง
ใช่ครับพี่โอ๊คแต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ารองชนะเลิศของใครเนี่ยขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งครั้งนะครับนักเรียนโรงเรียนใดนะครับที่ได้รับรางวัลเข้าร่วมและก็รางวัลนะครับที่ได้รับรางวัลของการประกวดคลิปสื่อสร้างสรรค์ของเพจแลใต้นะครับให้ไปรายงานตัวที่จุดลงทะเบียนด้านซ้ายมือของเราในเวลานี้ด้วยนะครับขอบคุณครับเอาละครับพี่โอ๊ค
ใช่แล้วค่ะน้องวิไลค่ะเรามาถึง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2แล้วและในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญนายดุสิตวงศ์พลายรองนายกเทศมนตรีตำบลชะอวดขึ้นมาให้เกียรติมอบเกียรติบัตรกับผู้เข้าร่วมการแข่งขันค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ โอเคครับและผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดภาพวาดในหัวข้อชะอวดได้แก่
เด็กหญิงวันเพ็ญหนูมากค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณนายดุสิตวงศ์พายรองปลัดเทศมนตรีตำบลชะอวดค่ะ
ใช่ครับขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ
และมาถึงรางวัลที่เรารอคอยครับพี่โอ๊คสำหรับ
ใช่แล้ว
รางวัลชนะเลิศ
รางวัลชนะเลิศค่ะคือเป็นรางวัลที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญนายพัฒนาวินตั้งเซ็งนายกเทศมนตรีตำบลชะอวดค่ะขึ้นมาให้เกียรติมอบเกียรติบัตรกับผู้เข้าแข่งขันค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ โอเคครับพี่โอ๊ค
โอเคค่ะและผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมการประกวดภาพวาดหัวข้อชะอวดได้แก่
ได้แก่
นางสาวอินทิราเรืองศรีค่ะ
นางสาวอินทิราเรื่องศรีครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับเรียกได้ว่าภาพวาดที่ออกมาเนี่ยมีความ
ประมือค่ะ คือแบบ
create สร้างสรรค์อย่างมากเลยใช่ไหมครับพี่โอ๊ค
ใช่แล้วค่ะ คือดูความเป็นชะอวดแบบมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ถือว่าสวยงามมากๆเลยค่ะทุกอย่างทุกรายละเอียดทุก detail
ใช่เรียกได้ว่าทุกตำแหน่งเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์การออกแบบที่ผ่านการคิดและสร้างสรรค์จากเยาวชนอำเภอชะอวดทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ และด้วยการนี้ค่ะขอขอบพระคุณนายพัฒนาวิทย์ตั้งเซ้งนายกเทศมนตรีตำบลชะอวดค่ะ ถึงเวลาที่หลายๆคนรอคอยแล้วค่ะ
ซึ่งเราสองคนเองก็รอคอยไม่แพ้กันนะครับ
ใช่แล้ว คือการประกวดที่ใครหลายๆคน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะประกาศจาก รางวัลการประกวดสื่อสร้างสรรค์นะครับพี่โอของเพจแลใต้
ใช่แล้วค่ะนั่นคือการจัดโครงการอบรมปฏิบัติการการผลิตสื่อวิดีโอรณรงค์ลดละเลิกไม่ยุ่งเกี่ยวแอลกอฮอล์และสารเสพติดนั่นเองค่ะและยังเป็นการประกวดคลิปวิดีโอรณรงค์ลดละเลิกไม่ยุ่งเกี่ยวแอลกอฮอล์และสารเสพติดค่ะ และในโอกาสนี้ค่ะเราขอกราบเรียนเชิญนายวิรชัยชุมแก้วนายกนายอำเภอชะอวดนั่นเองค่ะได้ให้เกียรติมามอบเกียรติบัตรกับผู้เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
เข้าร่วมก่อนใช่ไหม
ซึ่งการประกวดคลิปสื่อสร้างสรรค์นะครับก็จัดโดยเพจแลใต้นะครับที่ให้นักเรียนเนี่ยโรงเรียนประถมนะครับได้มีโอกาสในการแสดงความสามารถนะครับเปิดพื้นที่ในการแสดงความสามารถให้กับเยาวชนในอำเภอชะอวดด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และโรงเรียนที่เข้าร่วมการประกวด และกลุ่มโรงเรียนแรกค่ะนั่นก็คือวิทยากรก่อนเลยค่ะเราขอมอบไปกับวิทยากรก่อน นั่นก็คือ และโรงเรียนที่เข้าร่วมเลยเข้าร่วมการอบรมนะคะ
ใช่แล้วครับ
โรงเรียนแรกคือ โรงเรียนห้วยโสค่ะ
ขอเชิญครับ
ขอเชิญโรงเรียนห้วยบ้านห้วยโสค่ะ
ขอเชิญน้องๆครับ และโรงเรียนต่อไปครับพี่โอ๊ค ซึ่งน้องๆเนี่ยก็ถือว่านะครับเป็นเยาวชนในอำเภอชะอวดนะครับที่ได้สร้างสรรค์สื่อและก็ คลิปวิดีโอนะครับออกมาได้อย่าง แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมครับพี่โอ๊ค
ใช่แล้วค่ะคือการประกวดในครั้งนี้ค่ะเราสร้างสรรค์กันที่การตัดต่อคลิปวิดีโอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องๆหยุดรอก่อนค่ะเดี๋ยวร่วมบันทึกภาพพร้อมกันค่ะ
และ อีก โรงเรียนนะครับที่ได้เข้าร่วมนะครับก็คือโรงเรียนอะไรครับพี่โอ๊ค
และโรงเรียนต่อไปค่ะ คือโรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่173ค่ะ และก็โรงเรียนบ้านนางหลงค่ะโรงเรียนวัดควนป้อมค่ะโรงเรียนบ้านบางน้อยค่ะและโรงเรียนวัดรักขิตวันค่ะขอกราบเรียนเชิญทุกๆโรงเรียนร่วม
ขอกราบเรียนเชิญนะครับโรงเรียนทุกๆโรงเรียนนะครับที่ได้เข้าร่วมการประกวดสื่อนะครับขึ้นมา ขอเชิญโรงเรียนที่เข้าร่วมทุกๆโรงเรียนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมอบเกียรติบัตรพร้อมกันเลยครับ ตามลำดับครับขอทวนอีกครั้งครับพี่โอ๊คมีโรงเรียนไหนบ้างนะครับ
เดี๋ยวโรงเรียนแรกก่อนเลยค่ะโรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่173ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอเชิญ โรงเรียนควนดินแดงมิตรภาพที่173ครับ
ใช่แล้วค่ะน้องๆมา แล้วโรงเรียนต่อไปก่อนเลยค่ะน้องมิลานค่ะโรงเรียนบ้านนางหลงค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอเชิญโรงเรียนที่เข้าร่วมทุกโรงเรียนนะครับขึ้นมาพร้อมกันเลยเดี๋ยวเรามอบพร้อมกันนะครับ
และโรงเรียนต่อไปค่ะคือโรงเรียนวัดควนป้อม โรงเรียนบ้านบางน้อยค่ะ
ขอเชิญครับโรงเรียนวัดควนป้อมโรงเรียน
และโรงเรียนวัดรักขิตวันค่ะ
บ้านบางน้อยโรงเรียนวัดรักขิตวันนะครับทั้ง3โรงเรียนนะครับเรียนเชิญบนเวทีได้เลยครับ และรางวัลต่อไปครับพี่โอ๊ค
ใช่แล้วค่ะ แล้วต่อไปค่ะคือการประกวดแล้วค่ะและนี่คือรางวัลที่เราจะประกาศแบบรางวัลรับรางวัลค่ะนั่นคือจะได้รางวัลกันไปรางวัลแรกก่อนเลยค่ะคือรองชนะเลิศอันดับ2นั่นเอง และรองชนะเลิศอันดับ2คือโรงเรียน วัดรักขิตวันค่ะขอกราบ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับโรงเรียนวัดรักขิตตะวันนะครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศนะครับในการประกวดคลิปสั้นลดปัจจัยเสี่ยงนะครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ ใช่แล้วค่ะ
น้องๆจากโรงเรียนวัดรักขิตตะวันนะครับ ใช่ครับขอเรียนเชิญคุณครูและก็น้องๆจากโรงเรียนวัดรักขิตตะวันด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับโรงเรียนวัดรักขิตตะวันนะครับ
ใช่แล้วค่ะน้องมิลานค่ะ ใช่แล้วค่ะเราเดินทางมารางวัลต่อไปกันเลยค่ะน้องมิลาน
กับรางวัล ใช่ครับพี่โอ๊ค
และรางวัลต่อไปคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ใช
และโรง่เรียนที่ได้คือ โรงเรียนบ้านนางหลงค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ กับโรงเรียนบ้านนางหลงนะครับในการได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับในการประกวดคลิปสั้นลดปัจจัยเสี่ยงโดยเพจแลใต้นะครับขอเชิญคุณครูและก็น้องๆนะครับขึ้นมารับรางวัลได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ในการแข่งขันในครั้งนี้นะคะจะมีการอบรมก่อนนั่นคือการจัดอบรมโครงการที่เป็นการอบรมแบบเชิงปฏิบัติการนั่นเองค่ะ
ใช่ซึ่งเราตัว
โดยเป็นการผลิตสื่อวิดีโอ
ใช่ครับซึ่งพวกเราตัวแทนเด็กอวดนะครับก็ได้มีโอกาสในการเข้าร่วมนะครับในการ
ใช่แล้วค่ะ และ
ค่ายในครั้งนี้ด้วยแล้วครับพี่โอ๊ค
ใช่แล้วค่ะพวกเราได้มีโอกาสไปเป็นผู้ช่วยวิทยากรนี่ค่ะถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
เอาแล้วครับพี่โอ๊คและมาถึงรางวัลชนะเลิศในวันนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะและรางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรีย
โรงเรียน
นวัดควนป้อมค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ขอเชิญตัวแทนคุณครูนะครับแล้วก็นักเรียนนะครับขึ้นมารับรางวัลครับขอกราบเรียนเชิญครับ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกหนึ่งครั้งครับ
ใช่แล้วค่ะ และรางวัลต่อไปค่ะที่หลายๆคนรอคอยแล้วค่ะน้องมิลานค่ะ
ใช่ครับกับรางวัลการประกวด Cover Dance ใช่ไหมครับซึ่งเราเพิ่ง
Cover Dance ค่ะ
แสดงกันไปสดๆในวันนี้เลยใช่ไหมครับพี่โอ๊ค
ใช่แล้วแล้วก็ คะแนนก็ออกสดๆแล้วค่ะและผลประกาศตอนนี้ก็อยู่ในมือพวกเราแล้วค่ะ
ถ่ายรูปเป็นไหม
ถือว่าปีนี้คือเป็นปีแรกที่เรากล้าที่จะแข่งขันและก็
โดย
มองผ่านช่องกดครึ่งหนึ่ง
กล้าที่จะให้น้องๆได้มาปลดปล่อยศักยภาพณพื้นที่แห่งนี้ค่ะ
กดครึ่งหนึ่งแล้วกดเต็ม
ใช่ครับโดยรางวัลที่เราจะประกาศนะครับเราจะเริ่มประกาศจากรางวัล
รองชนะเลิศ
รองชนะเลิศอันดับ2 รองชนะเลิศอันดับ1และรางวัลชนะเลิศนะครับเอาละครับพี่โอ๊คเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะเริ่มประกาศจากรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2การประกวด
ใช่แล้วค่ะ
Cover Dance ได้แก่ทีม แบดเบอรี่ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2การประกวด Cover Dance นะครับทีมแบดเบอรี่นะครับซึ่งเมื่อกี้นะครับเราได้เห็นการแสดงของพวกเขาทั้งหมดแล้วเนี่ยเรียกได้ว่า แต่ละคนเนี่ยมีศักยภาพที่เต็มเปี่ยมเลยใช่ไหมครับพี่โอ๊ค
ใช่แล้วค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกหนึ่งครั้งนะครับกับทีมแบดเบอรี่กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ในการประกวดกิจกรรม
ใช่แล้วค่ะ
Cover Dance นะครับ เอาละครับขยับเข้ามาอีกหนึ่งก้าวครับพี่โอ๊ค
ใช่แล้วขยับเข้ามาอีกหนึ่งก้าวแล้วค่ะ
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1
ได้แก่
ได้แก่ทีม
บับเบิ้ลรูน่าค่ะขอเสียง ปรบมือให้กับทีมค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นน้องจิ๋วแต่แจ๋วนะครับสำหรับทีมบับเบิ้ลรูน่านะครับจากโรงเรียนบ้านชะอวดนะครับเมื่อกี้แอบเชียร์อยู่ด้านข้างเวทีด้วยเรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยมีความ
ใช่แล้วค่ะ
ศักยภาพที่เต็มเปี่ยมเลยนะครับไม่แพ้พี่ๆ
ใช่แล้วค่ะเป็นแค่ มัธยมนั่นเอง
มัธยมเลยใช่ไหมครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ กับบทเพลงผ้าเช็ดหน้านั่นเองค่ะ
ใช่ครับเรียกได้ว่าน่ารักสดใสสมวัยมากเลยนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ แล้วเราเดินทางมาถึง บันไดขั้นสุดท้ายของพวกเราแล้วค่ะและนี่ก็คือเดี๋ยวเราจะประกาศรางวัลชนะเลิศแล้ว ซึ่งจะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ
เรียกได้ว่า รางวัลชนะเลิศของเราเนี่ยไม่พลิกโผกันเลยทีเดียว
ใช่แล้ว คือเสี้ยวคะแนนนิดเดียวเอง
เสี้ยวคะแนนห่างกันไม่แกะกี่คะแนนเองพี่โอ
ใช่แล้วค่ะน้องมิลาน
เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะประกาศรางวัลชนะเลิศในการประกวดกิจกรรม Cover Dance ได้แก่ทีม
ทีม
Fusion Girl ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับทีม
ฟิวชั่นโกค่ะ
Fusion Girl นะครับในการประกวด Cover Dance นะครับกับรางวัลชนะเลิศ
และเสร็จสิ้นไปแล้วค่ะสำหรับการประกาศผลรางวัลตั้งแต่การประกวดภาพวาดการประกวดภาพถ่ายการประกวด cover dance และก็การประกวดคลิปวิดีโอล้นลานเลิกนั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆผลการแข่งขันค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเยาวชนชาวชะอวดค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
โอเคครับ
และในการนี้ค่ะเราขอเรียนเชิญ
กลุ่มเด็กอวดนะครับและก็ผู้เข้าแข่งขันนะครับทุกคนที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับได้ให้เกียรตินะครับร่วมขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันบริเวณบนเวทีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และก็หน่วยงานที่เข้าร่วมกับเราทุกๆหน่วยงานค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราค่ะและก็ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะทุกๆท่านที่ได้ร่วมตัดสินทุกๆการประกวดค่ะขอเรียนเชิญมูลนิธิรักไทยค่ะขอเรียนเชิญ
เพจแลใต้นะครับ
นายวุฒิชัยบำรุงชาติค่ะสาธารณสุขค่ะนักวิชาการสาธารณสุขอำเภอชะอวดค่ะ
แล้วก็ตัวแทนกลุ่มเด็กอวดด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะขอเรียนเชิญนายวิรชัย ชุมแก้วค่ะนายอำเภอชะอวดนั่นเองค่ะ
ใช่ครับเรียกได้ว่าถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้ผู้สนับสนุนทุกท่านที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของพวกเราเด็กอวดนะครับคงไม่เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับให้เยาวชนในอำเภอชะอวดนะครับได้ร่วมแสดงศักยภาพกันในวันนี้ใช่ไหมครับพี่โอ๊ค
ใช่แล้วค่ะน้องมิลานค่ะ
ใช่แล้วครับ
มองกล้องครับ เต็มตัว1 2 3 mini heart ครับ
แล้วก็ขอเชิญเด็กอวดด้วยนะครับตัวแทนกลุ่มเด็กอวด
ใช่แล้วค่ะขอเชิญเด็กอวดทุกๆคนเลยค่ะร่วมบันทึกภาพพร้อมกันค่ะ
กดไลค์ครับกดไล
และนี่คือภาพประวัติศาสตร์ค่ะที่จะจารึกในปีนี้และปีหน้าและปีต่อๆไปค่ะ
ค์
ใช่ครับเรียกได้ว่า